สวัสดีครับผมลงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับผมวันนี้นะครับผมก็นะครับจัดข้อเหวี่ยงแขนโตห้ามิลนะครับขออภัยเก้ามิลครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ เป็นข้อ นะครับผมเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ อาร์ ซี แขนโตนะครับผมนี่ครับใส่ห่วงนะครับผมเห็นไหม เชื่อมให้เนียนๆเลยครับใส่ห่วงนะครับผม โตนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ยืดเก้ามิลนะครับผมตัวนี้แขนโตนะครับผมแล้วก็ก้านฟอส ตัวนี้เป็นฟอสลูกปืนดำนะครับผมทนทนเลยนะครับ พร้อมสลักนะครับผมนี่เกือบตันเลยแต่ไม่ตันนะ เกือบตันเลยแหละนะครับผมแล้วก็ พร้อมแผ่นชิมนะครับผมตัวนี้มีร่องน้ำมันเลี้ยงด้วยนะครับ หนาๆเลยเห็นไหม ตัวนี้ลูกค้าใส่ลูกเจ็ดสองเลยนะครับผมนี่ กลัวขาดกันนะครับ เป็นฟอสขึ้นรูปเลยนี่แล้วก็กัดนะครับ ปลายก้านสิบหกนะครับผมนี่ รองรับกับลูกสลักสิบหกใหญ่ๆนะครับใส่สลักแท้นะครับสลักแดดพวกนี้ได้นะครับผม อันนี้ก็นะครับ ถ่วงแล้วนะครับผมเหลืออัดสลักนี่ เหลือกึ่งสลักอัดสลักนะครับผม แล้วก็ใส่ลูกปืนใส่เฟืองให้ลูกค้านะครับก็ พร้อมส่งแล้วนะครับสนใจสั่งได้นะแบบนี้สามวันเสร็จนะครับผม ก็คือยืดใส่ห่วงพร้อมถ่วงนะครับผม แล้วก็พร้อมอัดก้านลูกปืนนะครับผม นี่ถ้าส่งไปต่างจังหวัดก็ไม่เกินห้าวันนะครับโทรสั่งครับทำสองสามวันขนส่งอีกหนึ่งถึงสองวันแล้วแต่พื้นที่นะครับผมนี่ ก็ทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับ ทั้งทนนะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าใส่สเต็ปดันโลนะไม่ใช่รถแข่งสเต็ปเจ็ดสองชักเก้าดันโลนะครับผมก็ จัดให้เลยนะครับ สองถึงสาม วันก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็หลายคนถามว่านะครับอย่างข้อเดิมๆเนี้ยยืดอย่างเดียวเนี่ยนะครับผม มาเช้าเย็นเสร็จเลยนะครับผม เนี่ยแบบเนี้ยยืดอย่างเดียวนะครับใส่ห่วงแข็งพิเศษนะครับเนี่ยรูเงาๆเลย นะครับผมเนี่ย ยืดอย่างเดียวเนี่ยนะครับมาเช้าเย็นเสร็จเลยหรือมาวันนี้พรุ่งนี้มารับได้เลยนะครับผมยืดยืดถ่วงเนี่ย นะครับแต่ถ้าครอบโตก็ขอบวกเวลาอีกวันหนึ่งนะครับผม ทำค่อนข้างเร็วค่อนข้างไวครับผมมาไหลนะครับผม งานเสื้อก็เหมือนกันนะครับมาวันนี้พรุ่งนี้เสร็จเลยนะครับตีปอกคว้านพวกนี้ นะครับงานฝาก็เช่นเดียวกันนะครับผม ช่วงนี้นะครับด่วนให้พิเศษเลยนะครับด่วนให้ทุกช่วงจริงๆถ้า เอฟ ซี ลูกค้าที่ส่งมาประจำก็จะรู้ครับว่าทำเร็วมากนะครับผมเพราะว่างานมาถึงเนี่ยจัดให้เลยนะครับอย่างข้อต่อเหมือนกันข้อต่อขวาเนี่ยรอรับได้เลยครับต่อซ้ายมาวันนี้พรุ่งนี้รอกลับอะไรแบบเนี้ยครับผมนี่ฝาหลอดตรงนะครับ สองสามวันเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเชื่อมวันหนึ่งแหละนะครับเชื่อมเยอะนะครับ เชื่อมอุดหมดเลยนะครับเนี่ยครับ หลอดตรง นะครับแล้วก็เจาะทำองศาหลอดใหม่นะครับ สนใจก็ส่งมาได้นะครับเรารับทำทั้งอะไหล่ทั้งรถ นะครับผมรับหมดเลยนะครับ อะไหล่ก็มีจำหน่ายนะครับ ลูกข้อก้านแคมสปริงอะไรพวกนี้นะครับ สายแคมซิ่งนะครับก็สั่งได้นะครับ นะครับแคมซิ่งนะครับ อันนี้เป็นแคมดิบนะ ยังไม่ได้เจียนะครับผม นี่ครับ ก็มาแบบนี้เลยนะครับ เจียให้ตามสเปคตามสั่งนะครับพวกเรือลิ้นเร่งก็รับล้วงนะครับ เนี่ยพวกใบพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูใบลิ้นเร่งนะครับผม พวกเรือนอ่ะมีเอามาล้วงได้นะครับใครขี้เกียจรอก็ เอามาสับนะครับผม สับไปเลยก็ไวนะครับ รอล้วงก็ช้านิดนึง นี่ลิ้นเร่งนะครับผม เอามาทำได้มาสับได้นะครับ นี่ลูกค้าสายช่างนะครับพวกรีบๆอ่ะ นะครับมาสับแล้วก็ ซื้อหัวฉีดไปด้วยนะครับผม ล้วงมีสองแบบนะล้วงเงากับล้วงด้าน แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับผมแต่ว่าพอใส่เข้าไปมันมองไม่เห็นหรอกนะไอ้รถที่แบบไม่ค่อยได้โชว์อ่ะ นะครับผมก็สั่งได้นะครับบางคนก็ชอบด้านบางคนก็ชอบเงา นะครับผม อันนี้ก็เรือนนะครับ แบบสับแบบซื้อขาดนะครับ เอามาทำก็ได้สับก็ได้ซื้อขาดก็ได้นะครับ งานเสื้อข้อฝาก็มีทำไว้นะครับฝาคลัตช์ก็มีนะครับ นะครับกล่องจูนนะครับกล่องเดิม remap ทางร้านก็มีไว้เหมือนกัน นะครับเอามาสับได้เอามาทำได้แล้วก็ซื้อขาดได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ฝานี่ก็นะครับลูกค้าก็สับไปสองแล้ววันนี้เดี๋ยววันนี้ก็ทำเติมพรุ่งนี้ก็มาใส่ นะครับงานเวทเวิร์ดมีหมดเลยนะครับผม ปั๊มมันเครื่องแต่งนะครับบูทปลายก้านก็สั่งกึงได้ทุกเบอร์เลยนะครับผม ก็จัดจำหน่ายอยู่นะครับผมส่งทั่วประเทศนะครับ งานมาเกณฑ์อลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับผมลูกทรงลูกสูบนะครับมีหมดเลยนะครับ เสื้อหล่อข้อเหวี่ยงพวกนี้นะครับ ก็สนใจทักมาคุยได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้าครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า เพจชื่อโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับผม ก็ส่งอะไหล่มาทำได้นะครับ แล้วก็ มีแบบทั้งแบบสับซื้อขาดแล้วก็เอามารอทำนะครับลูกสูบก็มีนะครับสำหรับสายสองจังหวะสี่จังหวะที่ว่า ต้องการแบบว่าเอามาคว้านตีปอกนะผมรับหมดเลยนะ งานเสื้อลูกอะไรพวกนี้ดูดิลูกสูบเต็มเลย <laughs> ไม่มีเวลาจัดเลยครับ เพราะว่างานหน้าร้านก็ ทำรถด้วยเนาะ ทำอะไหล่ด้วยแล้วก็วิ่งแพ็คส่งอะไหล่ด้วยวันหนึ่งคิดดูผมทำสองคนกับพี่สาวอะ <laughs> นะครับผมแล้วก็มีช่างมาช่วยสองสามคนแล้วแต่วันนะครับ พวกวาล์วแกน สี่จุดห้า ห้า มิลอะไรเงี้ยผมก็มีนะ นะครับผม ก็ เอาอะไรบอกได้เลยนะครับสลักยืดบูทไปก้านนะครับวาล์วประเก็นพวกเนี้ยมีหมดเลยนะครับ พวกแคมนะครับฝาคลัตช์ ฝาสี่วาล์วนะครับหลายคนถามถึงเยอะ นะครับมีทั้งเกรดธรรมดาแล้วก็เกรดดี นะครับผม อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือ ไม่ถึงห้าสิบฝาได้ห้าสิบหกสิบฝานะครับก็ลงไปร้อยฝา นะครับผม ก็กำลังสั่งนำเข้ามาอีกสิบยี่สิบลังแต่ว่าของยังไม่ถึง ของติดกงสูงอยู่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาถึงแล้วก็กระจายสินค้าให้นะครับสำหรับช่าง ร้านนะครับผมทั่วไปนะครับก็สั่งอะไหล่กันทุกวันนะครับส่งทุกวันนะครับเลขพัสดุก็หน้าเพจเลยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ